เรื่องเล่าป่าดงพงไพร ดงหมูป่า พรานกุ จอมขมังเวท ผู้มีวิชาอาคม ติดตัวหลายอย่าง เขาร่ำเรียนวิชาเหล่านี้ เพื่อรับจ้างนำทางผู้คนเข้าป่า เช่น กลุ่มนักเดินป่า นักท่องเที่ยวป่า นักสำรวจป่า หรือแม้กระทั่ง พวกล่าสัตว์ป่า และอยู่มาวันหนึ่ง ก็มีกลุ่มคนนั่งรถจี๊ปเข้ามาในหมู่บ้าน เพื่อมาหาพรานกุ ให้นำทางเข้าป่า เพื่อที่จะไปล่าหมูป่า มีข่าวล่ำลือกันว่า ป่าหลังเขาของหมู่บ้านแห่งนี้ เป็นป่าลี้ลับ และมีสัตว์ป่ามากมาย แต่ใครเข้าไปแล้ว ส่วนมากจะไม่ได้กลับมาอีก พวกนักล่าสัตว์กลุ่มนี้มีทั้งหมด5 คน พวกนี้ชอบท้าทาย และชอบลองของ แต่ก็ต้องใช้พรานกุนำทาง เพราะพรานกุเคยเข้าป่าแห่งนี้มาแล้ว และรอดออกมาโดยปลอดภัย แต่ทว่าก็เคยเข้าไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้น พรานกุบอกว่ามีสิ่งลี้ลับมากมาย และอันตรายจากสัตว์ป่าที่แสนดุร้าย พวกนักล่าสัตว์เข้ามาในหมู่บ้าน ก็ถามหาพรานกุ พรานกุเดินออกมาจากกระท่อมเล็กๆ ที่ใช้สำหรับทำพิธีไสยศาสตร์ พรานกุรูปร่างอ้วนท้วม พวกนักล่าสัตว์เห็นสภาพร่างกายของพรานกุแล้ว ก็ไม่มั่นใจที่พรานกุจะพาพวกตนเข้าป่า เพราะถ้าเจออันตราย แล้วรูปร่างอ้วนท้วม มันจะไหวเหรอ แต่ที่ได้ยินกิตติศัพท์มาแล้ว ก็ขอลองดู แต่ทว่าพรานกุขอปฏิเสธ เพราะว่าป่านี้อันตรายมาก และค่าจ้างนำทางไม่สมกับราคา พวกล่าสัตว์เลยตกลงเพิ่มราคา แต่ต้องกลับออกมาอย่างปลอดภัยเสียก่อน จึงจะจ่ายเพิ่ม พรานกุตอบตกลง แต่มีข้อแม้ว่าจะไม่พาไปดงหมูป่าเด็ดขาด พรชัย หนึ่งในกลุ่มนักล่าสัตว์ อยากจะไปลุยกับพวกหมูป่า แต่ถูกปฏิเสธแบบนี้ เลยหัวเสียหน่อย แต่พรชัยไม่ยอมแน่นอน เขาวางแผนตอนเข้าป่าไว้แล้ว รุ่งเช้า พวกล่าสัตว์ป่าเข้าไป3 คน อีก2 คนรออยู่ที่หมู่บ้าน เพราะ2 คนนี้ไม่กล้าพอ แต่จะรอไปล่าสัตว์อีกป่าหนึ่ง พรานกุนำทาง3 คนเข้าป่า มีพรชัย สมมี และประสงค์ เดินมาได้สักพัก พรานกุบอกว่า ตรงนั้นมีสัตว์ป่าเพียบ ให้ไปล่าได้แต่พอประมาณ ไม่ใช่ล่าอย่างบ้าคลั่ง พรชัยกับสมมี วางแผนกันไว้แล้ว ก็เข้าไปล็อกตัวพรานกุ เอาเชือกมัดมือไขว้หลังไว้ แล้วขู่ให้พรานกุนำทางไปที่ดงหมูป่า ที่พรชัยอยากไปดงหมูป่า เพราะได้ข่าวลือว่ามีหมูป่าเยอะมาก และเนื้อหมูป่าที่ป่าตรงนี้อร่อยมาก ถ้าใครได้มาขายได้ราคางาม และถ้าได้เขี้ยวของหมูป่าตัวใหญ่ ยิ่งขายได้ราคางาม ยิ่งเขี้ยวอันใหญ่ยิ่งดี พรานกุเตือนพรชัยด้วยความหวังดี ว่าอย่าไปเลย มันอันตรายมาก พรชัยก็จะไปให้ได้ กูมีปืน กลัวทำไม ยิงเปี้ยงเดียว ก็หนีหางจุกตูดไปแล้ว กูจะไปเอาเขี้ยวหมูไปขาย ตกลง ฉันจะนำทางให้ แต่ฉันจะไปส่ง แต่ฉันจะไม่ไปถึงดงหมูป่า พรชัยกล่าว ไม่ได้ แกต้องนำทางพวกเราไปถึงที่สุด แล้วต้องใช้คาถาอาคมของแกช่วยด้วย พรานกุจำใจต้องนำทางไป แต่ประสงค์บอกว่าขออยู่แถวนี้ แต่พรานกุ ไม่ให้อยู่คนเดียว เพราะตอนเย็นมันจะอันตรายมาก ประสงค์หัวเราะ ไม่เป็นไรหรอก ผมเข้าป่ามาเยอะ ไม่กลัวอะไรหรอก พรานกุบอก ตามใจ อยากจะทำอะไรก็ทำ ฉันเตือนแล้วนะ เมื่อไปถึงเขตดงหมูป่า พวกล่าสัตว์ ก็หาที่ซุ่มยิงเรียบร้อย ก็ดักรอไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง มีหมูป่าออกมาเยอะเต็มไปหมด พรชัยบอกสมมีว่า เลือกยิงตามสบายได้เลยเพื่อน มันละทีนี้ข้าจะเลือกยิงตัวที่เขี้ยวใหญ่ๆ พรชัยลั่นไกปืนดังแชะแชะ ยิงไม่ออก ทำไมยิงไม่ออกวะพรานกุ หมูป่าพวกนี้ขลังจริงๆ พรานกุใช้คาถาอาคม หรืออะไรก็ได้ ที่ทำให้ปืนยิงออกที พรานกุไม่ฟังคำพรชัย และใช้คาถาคลายเชือกออก แล้วพนมมือ ร่ายคาถา เรียกหมูป่าพวกนั้น มารุมขย้ำกินพรชัย และสมมีจนตาย พรานกุก็เอ่ยกับหมูป่าพวกนั้นว่า ลูกพ่อทั้งหลายกินอิ่มไหม ยังมีอีกคน เขาคงตามมาในไม่ช้า เย็นมากแล้ว ประสงค์เห็นเพื่อนยังไม่กลับมา เลยต้องตามหา ตามรอยเท้ารอยหญ้าไป พอไปถึง ก็พบกับซากกระดูกคน ก็ตกใจ ทันใดนั้น หมูป่า 4-5 ตัว ก็วิ่งมาขย้ำประสงค์และกิน พรานกุสร้างข่าวลือดงหมูป่า เพื่อให้ผู้คนเข้ามาล่ากัน เพราะพรานกุเลี้ยงหมูป่าพวกนี้ ด้วยเนื้อคน และใช้หมูป่าพวกนี้เป็นลูกน้องบริวาร และเป้าหมายต่อไปจะไปเลี้ยงพวกเสือเพื่อมาเป็นบริวารของตน เพื่อจะได้เป็นจอมขมังเวทผู้ยิ่งใหญ่ ที่ไม่มีใครมาเทียบได้ และตอนนี้พรานกุคิดแผนที่จะเอาพวกล่าสัตว์อีก2คนที่รออยู่ในหมู่บ้านล่อมาในป่า เพื่อเป็นอาหารพวกหมูป่า และก็คิดแผนออก พรานกุออกจากป่าไป บอกสองคนนั้นว่าเขาล่าหมูป่าได้หลายตัว ไปช่วยกันขนออกมาจากป่า สองคนนั้นทีแรกไม่คิดว่าเพื่อนสามคนจะรอดกลับมา แต่มาได้ฟังพรานกุบอก ความโลภก็เข้าครอบงำ คิดว่าเขี้ยวหมูป่าขายได้หลายตังค์แน่ๆ เลยตามพรานกุเข้าป่าไป สุดท้ายสองคนก็จบชีวิตเป็นอาหารพวกหมูป่า หมูป่าไม่ใช่พวกกินเนื้อ แต่พรานกุใช้เวทฝึกให้มันกินเนื้อ เพื่อสังหารผู้คนที่เข้าป่ามา